Nei, litt sånn.
ได้บ่น้องมื้อนี้ หันปลาเข็มวีสาละ ไอ้ทางนี้เชบละอ้นน่ะ
Og så
โสดมัวอาอันละมาอ้นน่ะทีนอันละชาละทีนอันอันละ
เราต้องทำ
คำมามาเอปลาเข็มสกอยอ้นน่ะ
เราแม่แม่แม่ เราต้องทำอย่างนี้
Vänta lite, vänta lite, uh, um, Alisa,
Ja.
vänta lite, vänta lite.
Jeg vil ha den nå.
Ja da. มาเยอะสลีก สั้น
Ja, jeg må gå bak.
ค่ะน้องไม่รู้ไงลูกไม่เป็นไรหรอก กรอบกรอบนุ่มๆยายาเดี๋ยวปลาเค็มสกอชาแรมแม่ค่ะเออเอาฟัดไปค่ะลูกเอาฟัดแจกกันไปอ่ะเสร็จแล้ว
Den som Kjøper inn en pizza. Ja. Og det er sukker inni ketsjupen.
แคมชมพุ่มไปสตาร์ละ โอ้
Du.
แค่ชุบเหรออ๋อ
Jeg hørte at det var to folk. Jeg hørte at det var to folk som prompa i natt. Kan være det?
Ikke.
Jo, jeg hørte det. Kan være det?
Nei, det var ikke vi.
Hvem prompa i natt? Du vet ikke om du prompa eller ikke.
ผู้ใดตุ๊ดเขาว่า
Hvem prompa i natt?
Ikke jeg. Det er helt sant.
คน คนนี่ตุ๊ดเมื่อคืนนี่อามวานัสาเนาะ
Ja.
วานัสาตุ๊ดแต่ว่าตุ๊ดอันตอนเพิ่นรับ
Nei.
โอ้ยอ่ะโอ้ไหนไหนได้ไหนล่ะอุ่นซุนอุ่นซุนหวยเชปุ่มปะอือ สวัสดีจ้ามาผมมาพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้ามื้อนี้พามาเฮ็ดอีหยังนอนไปสิพาไปเบิ่งเอ่อเบื่อลมพี่น้องวิวสวยมากแต่ว่าเบื่อลมถ้าแม่เอ็มม่าจะตัดอ่าเสียงลมออกแล้วใส่ดนตรีนะพี่น้องตัดเสียงลมออกแล้วใส่เสียงดนตรีเสียง music กับขี้คาดไหมจ้ะพี่น้องไปไปให้ลูกให้หลานสวัสดีซะก่อน อ่ะโซเฟียก่อน เฟีย
Vi skal på.
อ่าเร็วๆค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่
พูดดังๆ
สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่อีกจุจ้า
พ่อกับพ่อกับแม่เอ็มม่า อ่ะเอ็มม่า
สวัสดีค่ะว่าพ่อกับพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกจุจ้า อะไร
ก็น่ารักไง
ไม่เอา
ลูกแฝดว่าจักเป็นอิหยังเข้าตาว่าซั่น อืมมาให้ป้าเข็มซอยออกโอ้ยมันก็ออกบ่ได้อีหลานแนวอยู่ตาบ่รู้หยังขยี้ขยี้ซั่นน่ะบอก ถ้าบอกมันว่าไปลงไปเล่นน้ำพุ่นหั่นดอกเดี๋ยวมันก็สิอั่นมันสิออกจากตาเด้ขี้ฝุ่นคันเฮาลงไปเล่นน้ำหลานก็เลยหัวขวน เบิ่งเด็กน้อยเล่นออกกำลังกายแล้วมาหากินกาแฟ ชมวิวดีกว่าเนาะพี่น้อง เพิ่นพาสิพากันเปลี่ยนชุดว่ายน้ำตั้งแต่อยู่ในรถผุนขับรถมาฮอดแม่มาว่าบ่บ่ทันได้เปลี่ยน ไปเบิ่งซะก่อนเพราะว่ามันใกล้ทะเลน่ะมันลมอยู่แล้วใกล้ทะเลน่ะว่าเห็นบ่อืมขนาดพากันมาว่าเออว่าซั่นก็ได้พอมาแล้วแล้วเนี่ยพากันแล่นไปเล่นของเล่นมองออกกำลังกายต่อนิดหน่อย <laughs> บอกแล้วว่ามันหนาวว่ามื้อนี้เขาเจ้าว่าช่วงบ่ายหรือช่วงค่ำนะฝนจะตกกินกาแฟ อืมขมขมกาแฟก็ได้พุ่นน่ะป๊าดเรือแหมคักแท้วะผู้สาวส่ำน้อยมาพายเรือเล่นมีความสุขเลยเนาะเขาเจ้าก็ได้ช่วงปิดเทอมจักหน่อยก็บ่มีคนมาเล่นน้ำเลยเพราะว่ามันอิหยังมันเอ่ออากาศมันมันครึ้มนั่นแหละจ้ะอืมที่แม่มาบอกว่าช่วงเย็นนะฝนจะตกอะแต่ก็มาฟังเสียงฝอ๋อ <laughs> เสียงฝนว่าซั่นเสียงนกเสียงอะไรเครื่องตัดหญ้าบ่ก็เพลินๆสนุกดีจ้ะอันนี้พ่อเขาบ่อันนี้โอ้ผัวผัวกับเมียกับลูกเบื่อเสียงลมจังเลยพี่น้องเอ้ยวิวสวยแต่เสียงลมมันดังเวลาไปฟังก็ทำให้หมดอารมณ์เนาะจะตัดออกใส่ดนตรีหรือมิวสิกก็แม่มากก็ขี้คร้าน <laughs> อือหือสาวโซเฟียสาวลำปางลำปางเจ้าอะไรอ่าอาริสาดูอีเจสวัสดีค่ะที่ยูทูบยูทูบประเข็มเอ็นนะอนุสาสวัสดีค่ะดาอาริสาอาริสา
Ja.
สวัสดีค่ะให้ประเข็มหน่อย
Så det kan
มาเยอะสันออซอบักกะทู
สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ็นกงทินดาดวานัสซาเอ็นกงทิน
สวัสดีค่ะ
โอ้สฟิงแฝดได้พี่น้องสอง
อ่ะพ่อกับพ่อกับแม่
Se, en stjå.
จ้าอย่า อันนี้คนนี้แฝด
En stjå.
อ่าอาริสาดูเซพปะเข็มเนี่ยแฝดพี่น้องแต่ว่าแฝดคนละไข่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่ว่าน่ารักเหมือนกันอืม
Det kommer mer sand inni her.
อัน
Har de, har de laget
รับ รับเลี้ยงเด็กเล็กน้อยเมื่อวานเนี่ยผู้แฝดกับนอนน้ำโซเฟียกับเอม่านอนน้ำแม่เอม่าก็นอนน้ำกันห้องนั้นนอนอยู่สาวอายุห้าสาวแม่เอม่าก็จะเป็นสาวคือกันรับเลี้ยงเด็กน้อยให้อันอันให้ไออ่อนสี <laughs> วันนี้เขานัดเขาว่าสี่ห้าโมงแลงมาเอาหั่นเนาะ สั่งลมพี่น้องตั้งกล้องต่ำๆนี่ละเบิ่งเล็กน้อย ถ้าสูงลมมันแหงจ้ะ เด็กมันก็มีความสุขนะพี่น้องเนาะ เล่นน้ำเล่นทะเลไปช่วงปิดเทอม ชิวๆชินๆว่าซั่นเด็กน้อยวะ
Tror at det er noe i det her.
ทางหมุนซีเมนตกปลาพี่น้องทางพุ่น ทางพูนถ้าแม่ไอ้มา ไม่ขี้เกียจจะพาไปย่างเล่นแถวนั้นอยู่เด้อนะดูเขาตกปลากัน แม่มาคนพาเด็กน้อยมาหาปูได้พี่น้องปู
Kroppen.
ก็ได้เลยดูหุ่นละดัน ดัน บาราทาดันเด้อ เออแท่งอีเชรัดเดอีเชฟอรีเดอีเชสตูนลูก เพราะว่า อันหลานคู่แฝดเนี่ยเขาว่าอ่อนเขาฟังไทยบ่ค่อยออกเด้อจ้ะสิว่าเป็นหยังคือเว้าแต่ภาษานอร์เวย์กับหลานบ่แม่นเด้อเขาฟังไทยบ่ค่อยออกแม่มาลองเว้าแล้วฟังบ่ค่อยออกก็เลยเว้าภาษานอร์กับหลานซะป้าเข็มช่วยไหมป้าเข็มยันแปะ เดี๋ยวพี่น้องเห็นปูน้อย <laughs> โซ่ดูดะบ่ได้ท้าดู หอยจูบหอยจุ๊บ หอยขม นะพี่น้อง เยอะเหมือนกันไปทางไหนก็เยอะอยู่นอร์เวย์นี่ทั่วนอร์เวย์นี่แหละคิดว่าที่มีทะเลนะคุณนะหอยนะเสียวซ้ำใด แต่ว่าวันนี้ไม่เอา
Jeg fant en krabbe.
เออวันนี้ไม่เอาหอยค่ะหันหน้ามาเบิ่งปลาเข็มดูปูค่ะ ยามองปลาเข็ม ปูค่ะ
Boka.
อืม ยามคืนพ่อคืนแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ พ่อแม่ไม่สวยไม่หล่อลูกสวยมาก <laughs> เพราะแม่มันไม่รู้หรอกว่านินทาเพราะว่าแม่มันไม่เคยเข้ามาดูคลิปแม่ไอ้มา แต่น้องเขาก็มีน้ำใจนะน้องกุ้งอ่ะเขาก็เปิดคลิปแล้วก็เปิดคลิปทิ้งไว้ให้แม่เอม่าหน่อยไหมแล้วก็จะมาเม้นน้องเขาใจดีอยู่แต่เขาจะไม่มีเวลาดู เขาจะไปดูโน่นคลิปพวกดารา <laughs> พวกกินโชว์อย่างเงี้ยน้องเขาอ่ะ
Jeg fant en
หอยแมงภู่เห็นไหมเนี่ย หอยแมงภู่มันไม่เยอะไม่เอากลับหรอก เพราะว่าเพิ่งกินไปไม่นานยา ปูเนี้ยโดนนกกินแล้วพี่น้องแต่เพิ่งตายเห็นปะ นกกินกินไม่หมดนะแม่ บางทีก็กำลังกินแล้วคนมานกก็ บินหนีเห็นปะ
Ta ut den her. Ta ut den her. Lage maten med dem.
Ja, men ikke nå.
Vi fant da.
Lage middag.
Og hvis jeg ser hvor mye vi fant. Er det ikke lov? Har vi funnet mer enn det?
Jeg skal se. Um, kan vi
Å, du fant den døde krabba du fant.
Det var jeg som fant den.
Men egentlig så um,
Ok.
Jeg vil teame opp den.
Men vi er ikke på team. Vi vil ikke ha team.
Oi, vi er dyr.
เนี่ยพี่น้อง ก็คือพากิจเด็กทำกิจกรรมเนาะเห็นบ่เนี่ย พอจะกลับแล้วก็ปล่อยทิ้งนะจ๊ะโอ้ย
Men dere Men
ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็กลับไปทำอาหารไทย
kommer dere
อ้ายฝนเริ่มตกแล้วโซเฟีย ฝนเริ่มลินโปยโปยปยปอยแล้วนะไหนจังไดมันตกใส่โทรศัพท์ป้าเข็มเนี่ยเครื่องที่ป้าเข็มถือเนี่ย
Jeg fant krabbe.
เขาเห็นไหมอืมนั่นละ
Den lever.
เอาให้หน่อย วีซ่า YouTube หน่อยอ่าอาริสาเห็นไหมเขาเห็นไหม
Nei, det ser jeg ikke.
Du må litt lang นะ No litt lang อย่ามาสันใบเยอะสันอย่าแต่ฟินหนาละเขาเห็น ไหม
Ja, jeg skal, jeg skal gi bæren.
อืม
Hold bøtta. Jeg skal holde deg her.
Den store.
Og det er sånn klypa meg.
Den der store. Skal du holde den store?
ป้าเข็มวางกล้องก่อนมาเอาแนวมัดผม
Jeg skal bære den
ป้าแล้วลาน
Kom
største krabben.
ก็ได้พอเอาแนวมัดผมเจ้าได้บอกมาสั่นถ้าเป็นแม่เขานี่จะไม่มัดให้เลยนะคะถ้าเป็นแม่โซเฟียน้องกุ้งอะต้องหวี
igjen.
Reke.
สวยๆก่อนไม่ทันทำมาหากินจ้ะมัดเลยเนาะพี่น้องสวยนะยามสวยก็สวยยามไม่สวยก็ไม่สวย
Jeg skal prøve, jeg skal prøve å holde den store.
เป็นเรื่อง ปกติ
Å, det skulle gi. Ja, sånn. Bær den sånn, ja.
Det er ikke stor.
Den, den største, den største. Jeg skal bære en reke.
Den, den største på grunn av vi har mange små. Vi må holde baki. Jeg skal prøve å ta
เห็นฟันหนูเมื่อกี้โซเฟียเห็นแต่ฟันไม่สวยเลยเขี้ยวใหญ่ขนาดก็หนูใกล้เกินเนาะก็เห็นเขี้ยวใหญ่ ฮัลโหล ห่วยคือบ่เห็นเจ้าบัดนี้เจ้
Nei, med barnet.
อันคุยว่าโดนดอกเพราะว่าอันข่อยบ่ได้
Kom igjen, Reke.
อ๋ออันโชว์เหรอโชว์ป้าวอนเหรออืมสวัสดีจ้าป้าวอนชื่อป้าวอนเอ็มมาสวัสดีค่ะ
Sånn. Jeg skal ta en babyreke.
มาพบมาพ่อกับแม่สุเฟียอีกเด้อ
Så ikke søt er du! Mwah.
เห็นไหมป้าวอนบอกพบพอทุกวัน อันพาเด็กน้อยมาเล่นทะเลแล้วฝนกำลังตก เออ ก็เลยว่าเอ้ยโทรคุย กับ
Nå skal jeg holde en babykrabbe.
โทรคุยกับเจ๊ข่อยนะที่แรกนะเจ๊ข่อยว่าที่ ส่ง
Vil du holde dem?
กลับไปเมื่อ วานนี่แหละ
Det der.
อันไปกิน อัน
Hold, hold i beina.
กำลังสิว่าไปกินดองไปกินวันเกิดอันแพทริกเอาฮอดอ่าเอาฮอดเบอร์เบอร์บัญชีอย่างนั้นเจ๊ไปพร้อม
Beina der. Oh. Det er ekkelt når du OK, ikke dra det ut, men
อยู่แฮงบ่ได้ส่ง ว่าจะส่งไปให้อันยายเลย
Ja, sånn.
รักแม่นั่นล่ะอืมก็เลยอ้าว
Jeg, jeg mista den. Vi skal bære den igjen.
มันเอากระมูอยู่ว่าอุตส่าห์เอาใบอหย่างมัน เรียบร้อยว่าสิส่งให้แม่
Jeg skal prøve å holde en baby, baby.
แม่น ใส่วัดแม่ ว่าซั่นบ่มีเวลาเลย
Ta, ta, ta! Ta babyen.
ว่าสิส่งมื้อนี้ล่ะ อืม
Jeg skal prøve å ta
บ่บ่เที่ยวทะเลอยู่บ้านนี่แหละอยู่แถวอันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆคือจังบ้านเฮาบ้านเอ่อบ้านเฮาบ้านท้องสานี่แหละคันว่าท้องสาไกลๆพุ่นเนาะอ่าโซเฟียมาหวัดดีลุงลินลุงลินลุงลินเอ็มม่าหน่อย
Nei, med barnet สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่เอกจ้ะ
มาพบพ่อกับแม่อีกแล้วจ้ะ <laughs> นี่ว่ามาพบมาพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้ะอันนี้เด็กแฝดนะอาอาริสาพุ่นอาปูอาริสาคันดูหวัดดีจ้าก่อนลูก
Ja. สวัสดีค่ะ
งามงามเห็นบ่งามงามลูกแฝดเด้นี่แฝดคนหนึ่งเล่นกับเอ็มม่าแฝดคนหนึ่งนั่น
Mjau, mjau.
อย่าออก YouTube ด้วยนี่เจ้านี่อย่าออก YouTube ด้วยนี่ <laughs> ทายเขาอยู่ขอยจากทาย YouTube เล็กน้อยก็ได้ อืม
Se en babykrabbe, den krøller.
เด้คน ตกป่าอยู่ทั้งพุ่นเห็นบ่
Se, jeg kan Vent, den, den har ikke sånn ta...
อากาศ คนตกป่าอยู่ใส่ล่ะสะพาน
Den har ikke sånn uh,
เออเออเนี่ยเดี๋ยวสะพานน่ะเห็นบ่เจ้ามาตกป่า
klør. Ja. Nei, men dem som kan sånn der.
พุ่นเอ็มม่านั่งอยู่พุ่นอ่าใส่ล่ะ
Den er kjempemyk. Oh my god.
แต่ยังว่ามื้อละสองคลิปก็ยังเมื่อยเมื่อยนะเออเออเอาแค่นี้แหละ มันจะเปลืองตังค์ไม่ได้อยู่เฮือน มันจะเสีย ห้าจี หวัดดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะป้ากับป้ากับแม่ Se en rød stein.
อืม
Kan du holde den her? Holde krabben sånn.
Ja.
Ok. Kan du holde krabben?
บ่อยาก ให้ปิด
Skal jeg gi den til deg?
กล้องพี่น้องเอ้ย ลูกหลานมันนี่อ้าอย่าปิดอย่าปิดว่าซั่น
Nei, kan du holde den sånn? Ja. Sånn. Hold den sånn.
กำลังจะเด มือไปปิดนะ
Jeg skal prøve å holde de her.
หลานว่าอย่าปิดว่าซั่น
Hei! Ok, jeg skal holde den igjen. Jeg skulle prøve å
เอ็มมี่โชว์เลย ว้าดีนะมันไม่กัดนะลูกอีจะสุนาระมา ยา
Ok, ta den nedi.
น่าป้าเข็มว่าเดฮูข้ามาหันแต่แดแดหนู
Nei.
อยู่ใช่ไหม
Hva?
ใช่รถคันนั้นไหมฟรีเลยหนูอะไรสนอส
Jeg har ikke satt den der. Um,
ไหนล่ะอีเชียล่ะพอดีรีบ ทีวี
nå kan vi ikke vare lenge.
เนี่ยแรงไงนุกนุก
Ta den inn i vannet.
Nei, jeg skal
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเข็มให้เขาดูหน่อยป้าเข็มสกวีซ่า
Det er mest barn i stemmer.
อ่าหลบหน่อยโซเฟียป้าเข็มจะให้เขาดู
Trefferen min. Jeg skal bære til dem. Oi. Hva gjør du?
อะ
Jeg skal, jeg skal ta dem til Emma.
อืม
Ja. Ha det!
<laughs> แต่หักเล็กน้อยอะ ไหนละไปหาเอมม่ากับครูแฝดอีกคนหนึ่งแล้วพูดเอมม่านะอย่ากลับแล้วเอมม่ากันเลยมันหนาวมันกับบ่ม่วนนะพี่น้องคนคนกับบ่มีสี่โมงไปจังสิพาเขากลับ <laughs> อืม
Det er saltvann!
Ja, man kan bada og så sånn va. อืมฝรั่งอาบน้ำพี่น้องผู้หญิงจังหน่อยว่าได้เจ้าบ่หนาวติมันหนาวแห้งได้น้ำหนาวแต่เออก็อาบอยู่อาบให้มันแบบร่างกายแข็งแรงพี่น้องลงอาบบ่โดนเขาเจ้าก็ขึ้นมาฝรั่งผู้หญิงแรกว่าสิตั้งกล้องมาทางบุแหละเพิ่นว่ายน้ำแม่มาก็เลยตั้งกล้องบ่ได้อันนี้ป้าเข็มชิมได้ไหมนี่อลิสาว่าไปโรงเรียนแม่มาบ่เคยกินเลยพี่น้องอยากชิมน้ำหลานชิมก่อนเด้อแม่เพิ่นซื้อมาซื้อขนมมาให้หลายหลายย่านลูกเพิ่นอึดกินบ่ซื้อมาบักหลายแต่ว่าแม่มาก็สิเอาคืนให้เพิ่นอยู่เรื่องก็เรื่องเนาะ
Jeg også vil.
อืมป้าเข็มไม่ชอบป้าเข็มรีเกิดจ้ะ
Det er ost.
แล้วอุ้ยอืมเออขนมน้องกุ้งเอามาให้วันเกิดแพทริกเมื่อคืนเนี่ยมันเหลือเพิ่นแล้วให้บอกว่าบ่เอายังเอาให้อยู่
Mm.
Det er paprika, det er original smak. ฮาวันนะฮาวันเป็นฮาวัน
Ja, kalven.
เดี๋ยวป้าเข็มมามาอยู่
Emma ด้วย
อืมอืม
Jeg også.
เดี๋ยว
Men ikke så. Det to, fire, fem.
ฝนตกแล้วพี่น้อง ตกตอนสี่โมงพอดี จะได้กลับบ้านแล้ว จะเอาเด็กสองแฝดนี้ไปส่งให้อีกคนนึงเนี่ย เด็กน้อยสองแฝดนี่เนี่ย เพราะว่าจะมีคน
Kan du holde linse?
เขาดูแลต่อไอ้ดูทาแม่ดูโมฮนโลซอลิกับโพวินปะเข็มไปเขาฟริงยันตาอ่าอาริสาดูโมท่าแม่เธอเปิดสมดูทาแม่เอาซอท่าแม่โพบินปะเข็ม
Se.
มาหอดบ้านแล้วก็แกง อัน เฮ็ดผึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะแม่มา บ่ ใส่ปลาร้า ตามที่ตัวเองชอบ เด็กน้อยกะเด็กน้อยแฝดเอมม่าโซเฟีย แม่มาไล่เขาห้องจะไปเล่นอันโทรศัพท์ ว่าแม่มาจะแกงหน่อไม้กิน แล้วก็ใส่น้องชูลืมไม่ได้น้องชู ถ้าลืมนี่จะ ไม่แซ่บเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือ จะได้นัวๆ จากไหมข้าวเบือก็คือเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เอามาตำ ปลาหมึกเหลือหน่อยนึงพี่น้องแล้วก็ไม่ได้ตัดขี้เกียจตัดก็เลยใส่เลย ทางเมืองกาญก็จะแปรเอ แกง หน่อไม้แกงเห็ดใส่ปลาหมึกเด้อปลาหมึกปลาขี้โกะน่ะ ปลาทะเลตัดหัวน่ะปลาขี้โกะรู้จักบอ โอ้ยใกล้สุกแล้วเข่าก็ใกล้สุกแล้ว นะ ตอนกำลังแกงแม่มากก็ไปอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอยากเข่าแห้งเลยแบบนี้คุณน่ะ ที่จริงน่ะต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้นะเพราะว่าแม่ม่ามักซดนะบางคนก็มักคุยถ้ามักคุยเขาก็จะใส่แค่นี้ได้จ้ะน้ำแต่ว่าแม่ม่าต้องใส่เพิ่มเพราะว่าเอ่อชอบซดนะพี่น้องเห็นไหมข้าวเบือข้าวเบือมันอืดแล้วนะพี่น้องแต่ว่าใส่อีกไม่ได้แล้วน้ำเพราะว่าอย่างมันเต็มหม้อ นี่ ข้าวโอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยว่าเป็นน้ำน้ำลายไหลไปน้ำ สวยข้าวเลยเด้อจ้าสวยข้าวเลยเด้อโอ้ ข้าวฮ้อนๆอืม ก็ กินก่อนพี่น้องเอ้ยคุณน่ะตอนปลาหมึก อืม เสียทีบ่มีน้ำสดพี่น้อง น้ำมันแห้ง อืม ไม่เห็นหน้ากันกับผัวพี่น้องเมื่อวานเนี่ย ตื่นเช้ามาผัวก็ไปเฮ็ดงานเจ็ดโมง แม่มาตื่นสิบโมงเนาะ ยามมื้อแลงเลิกวันเกิดมาแพทริกมาห้าหกทุ่มผัวกับเขานอนที่สี่ทุ่มมันไม่เห็นหน้ากันอยู่นำกันกันเลย สุดยอด พาเครื่องพาเครื่องพี่น้องเอ้ย ผักอีตูกระแหล่บด นางแกงชะอมยังเขียวอยู่ อืม แซ่บหวานอีหลีพี่น้องหอม เอามาใหม่ๆแล้วแกงเลยเนาะ กินแล้วเล่นก็แซ่บ แบบแบบแบบว่าไดเอทน่ะเมื่อแม่บ่ไดเอทดอก อย่าฟังมาอย่าฟังมาเผาอยู่ห่างกันแป๊บนึง อืม จ้าคลิปนี้ก็พอทำเลยเนาะ คลิปหน้าจะมาพบมาพ่อกับแม่เอ็มม่าใหม่ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย